Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it.
มี สองสาม ประเด็นนะครับวันนี้ที่จะพูดในไลฟ์ Facebook นะครับยิ่งต้องขอบคุณอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับศาสตราจารย์ดรสุชาติธาดาธำรงเวชซึ่งวันนี้อุตส่าห์ได้โพสต์ใน Facebook นะครับแล้วก็บอกว่ารัฐบาลควรพิจารณาเปิดโรงเรียนได้แล้วครับเนื่องจากหนึ่งการควบคุมโรคระบาดโควิด สิบเก้า โดยคณะแพทย์พยาบาลทำได้ดีมากการระบาดของโรคต่ำมากคนติดเชื้อและคนเสียชีวิตน้อยเป็นที่ชื่นชมทั่วโลกจังหวัดส่วนใหญ่ไม่พบการระบาดแล้วประชาชนต้องการกลับมาทำมาหากินใช้ชีวิตตามปกติแล้วนะฮะข้อที่สองให้เปิดโรงเรียนพร้อมกันกับมาตรการลดและชะลอโรคระบาดก็คือกอใส่หน้ากากเมื่อออกจากบ้านขอล้างมือรักษาความสะอาดนะแยกช้อนแยกจานคอรักษาระยะห่างของบุคคลงอคนสูงอายุคนที่มีโรคประจำตัวให้แยกห่างออกจากเด็กและหนุ่มสาวอยู่บ้านให้มากที่สุดเร่งการตรวจหาผู้ติดเชื้อแล้วแยกออกมารักษาแยกออกไปรักษา isolate the weak and the elderly ตามนโยบายที่ประเทศต่างๆเขาทำกันนะครับสามคือโรงเรียนไม่ใช่แหล่งระบาดของโรคโรคโควิดเด็กๆมีภูมิคุ้มกันสูงควรได้ใช้ชีวิตในวัยเยาว์แบบปกติสี่เด็กๆต้องเรียนรู้และต้องพัฒนาในทุกๆด้านเช่นด้านร่างกายสติปัญญาและจิตใจด้านสังคมวัฒนธรรมและสันทนาการนะจึงเรียนทางไกลออนไลน์อย่างเดียวไม่ได้นี่คือเหตุที่ต้องมีโรงเรียนเหตุที่มีโรงเรียนเพราะว่าเด็กต้องได้รับการพัฒนาการนะฮะในทุกๆด้านไม่ใช่นั่งอยู่หน้าคอมวันละสี่หรือห้าชั่วโมงผมทำไมผมต้องให้ผมเป็นคนมามาให้ข้อมูลเรื่องนี้กับกระทรวงศึกษาธิการนะเขาไม่รู้เหรอฮะว่าการที่คนคนหนึ่งนั่งหน้าคอมหรือนั่งท่าทีวีแบบที่คุณให้เรียนผ่านทีวีแบบที่คุณวางแผนอยู่เนี่ยแล้วคนก็ถามว่าทำไมผมพูดเรื่องนี้ซ้ำผมพูดเรื่องนี้ซ้ำเพราะว่าเฮ้ยเรากำลังอยู่ในยุคที่เด็กทุกคนไม่ได้เรียนหนังสือนะฮะเพราะรัฐบาลที่ อ้างว่ามีโรคระบาดทั้งๆที่มันไม่ได้ระบาดแล้ว จะให้ผมไม่พูดซ้ำได้ยังไง เราพูดถึง คนทั้งเจเนอเรชันนะฮะที่อาจจะไม่ได้เรียน คือเขาอาจจะเขาอาจจะบ้าพอไม่เรียนไปหนึ่งเทอมอ่ะ ไม่เชื่อผมฮะ เขาบ้าพอที่จะไม่ให้เรียนหนึ่งเทอมอ่ะคำว่าไม่ให้เรียนมันแปลว่าบังคับให้เรียนอยู่บ้านนะฮะเพราะอันนั้นมันแปลว่าไม่ได้เรียนนะฮะเข้าใจไหมฮะ เรียนอยู่บ้านแปลว่าไม่ได้เรียนนะฮะเรียนออนไลน์นั่งอยู่หน้าคอมสี่ชั่วโมงก็คือไม่ได้มีเพื่อน ไม่ได้มีการวิ่งเล่นไม่ได้มีพัฒนาการร่างกายไม่ได้มีการพัฒนาการด้านสนทนาพ่อแม่สอนเองเรียนอยู่บ้านแปลว่าพ่อแม่สอนเองนะฮะไม่ต้องแปลอย่างอื่นนะฮะ อย่าไปมโนโลกสวยคิดว่าเรียนออนไลน์คือคอมพิวเตอร์มันสอนนะ หรือครูจากที่โรงเรียนจะสอนผ่านคอมนะฮะ อันนั้นอันนั้นอันนั้นมันไม่มันไม่มีทางเกิดขึ้นมันคือพ่อแม่สอน นอกเหนือไปจากนั้นดรสุชาติบอกอย่างนี้ อย่างไรก็ดีในการเปิดเรียนเนี่ยให้ยืดหยุ่นไม่ต้องนับเวลาเข้าเรียนให้เด็กๆที่มีความเสี่ยงมีโรคประจำตัวและต้องการเรียนออนไลน์จากที่บ้านสามารถเลือกไม่ต้องมาโรงเรียนก็ได้ซึ่งเป็นรูปแบบใหม่สำหรับการเรียนในอนาคต หกในเอเชียจีนญี่ปุ่นเปิดโรงเรียนแล้วในยุโรปสวีเดนเดนมาร์กก็เปิดแล้วในฝรั่งเศสสิงคโปร์กำลังจะเปิดการเลื่อนเปิดโรงเรียนนานๆจะทำให้สูญเสียเวลาที่มีค่าของเด็กๆและเวลาอันมีค่าของประเทศชาติ ผมพูดจริงๆเวลา เวลาคนชอบบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่เป็นเรื่องที่ขยับออกไปได้ มันไม่ใช่ เพราะว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขาคุมการให้ใบอนุญาตกิจการเยอะมาก การเรียนพิเศษไม่ว่าคุณจะเรียนภาษาไม่ว่าคุณจะเรียนดนตรีหรือคุณจะเรียนกีฬาหรือคุณจะเรียนทักษะด้านต่างๆเนี่ยนะฮะแม้กระทั่งคุณจะไปนั่งต่อเลโก้ต่อหุ่นยนต์หรือคุณจะไป จะไปอ่าเรียนพิเศษเลขเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเทอมอะไรเงี้ย คุณทำไม่ได้เลยเพราะว่าเขาล็อกไว้หมด มันไม่ได้เกี่ยวกับคำสั่งปิดห้างนะ คำสั่งปิดห้างนั้นมาจากกทมซึ่งเขาทำตามพรกฉุกเฉินและก็สบค แต่อีกคำสั่งหนึ่งเนี่ยมันคำสั่งคำสั่งของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งไม่ใช่แค่ให้ปิดโรงเรียนนะฮะ คำสั่งกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยให้ปิดสถานการศึกษาทั้งหมด ทั้งในมหาวิทยาลัยอนุบาลเรียนพิเศษในห้างนอกห้างทั้งหมด ซึ่งเป็นคำสั่งที่มักง่ายอย่างน่าเกลียดสุดๆและเป็นการละเมิดสิทธิ์ ของทั้งผู้ปกครองและเด็กและเป็นการพรากเด็กจากการศึกษา สมมติโรงเรียนยังไม่เปิดเดือนมิถุนายนแล้วคุณดีเลย์ออกไปเพราะว่า คุณกลัวอะไรก็ไม่ทราบหรือกลัวนายด่ากลัวนายกด่ากลัวหมอมาสวด แล้วคุณขยับออกไป สถานที่เรียนพิเศษในห้างนอกห้างเนี้ยคุณเปิดไม่ได้เลยเหรอ คุณเห็นบรรยากาศที่ขึ้นรถไฟฟ้าเมื่อเช้านี้ไหม ที่มันแออัดยัดเยียดกันเยอะแยะขนาดนั้นคุณเห็นบรรยากาศตลาดสดหรือร้านสะดวกซื้อกลางวันไหม มันแน่นกว่าที่โรงเรียนไหม คุณเห็นบรรยากาศของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เข้าไปแจกของตามจุดต่างๆไหม คุณเห็นบรรยากาศการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาที่คลังที่กรมประชาสัมพันธ์ไหม มันแน่นแล้วมันมี potential ที่จะ spread ไวรัสถ้ามีการ spread เนี่ยมากกว่าที่โรงเรียนเยอะเพราะฉะนั้นเลิกคิดว่าเด็กเป็น germ factory แล้วแล้วเหมือนกับว่าต้องขังเขาไว้ที่บ้าน กระทรวงศึกษาธิการลุกขึ้นยืนเถียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณจะต้องมานั่งเจอ ยืนเพื่อเด็กให้เขาได้เรียนหนังสือ ผมอยู่ในประเทศที่ผมเองเนี่ย ต้องมานั่งสู้เพื่อให้ลูกหลานได้เรียนหนังสือฮะ มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของ คนยากคนจนเขาลำบากขนาดไหนนะอันนั้นเป็นประเด็นที่แบบโอ้โหคือรัฐบาลโดนสวดจะไม่รู้จะยังไง นายกรัฐมนตรีดันยังมาบอกว่าโอ้โหเศรษฐกิจจะแย่อีกเก้าอีกเก้าเดือน ไม่ต้องมาแบกบอกว่ามันจะแย่ไม่แย่เก้าเดือนคุณจะต้องหาทางออกด้วยการผ่อนคลายมาตรการต่างๆเพื่อให้เศรษฐกิจมันฟื้นตัว ศักยภาพของกำลังซื้อภายใน demand ภายในประเทศมันยังพอมีอยู่คุณต้อง unleash ตรงนั้นออกมา คุณต้องใช้เงินในการกระตุ้น หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านให้เป็นด้วย คุณต้องลงรายละเอียดเป็นมันมีรายละเอียดที่จะต้องลง ทั้งเรื่องของนโยบายทางด้านการเงินการคลัง และเรื่องของ นโยบายด้านการศึกษาด้านสาธารณสุขนายกต้องลงรายละเอียดไม่ใช่ไม่ใช่ลอยอยู่เฉยๆแล้ววันนี้ผมได้ยินประเด็น สองสาม เรื่องซึ่งไม่เข้าใจว่าทำไมยังคิดอย่างนี้อยู่ เรื่องคือคือวิธีการเดียวกับการระบาดของไวรัสซึ่งมันก็คุมอยู่ได้แล้วเนี่ยนะแต่สมมุติว่าคุณยังเกรงกลัวว่ามันจะระบาดง่ายเนี่ย หลักการมันไม่มีอะไรมากหลักการก็คือว่ารักษาสภาพชีวิตให้มนุษย์ ให้เขามีกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้อันนี้เป็นหลักการแบบที่หนึ่ง หลักการแบบที่สองพร้อมๆกันคือคุณต้องคุมการระบาดของไวรัสให้อยู่ในอัตราที่ระบบสาธารณสุขโรงพยาบาลเอกชนและรัฐเนี่ยรับมือได้ซึ่งอันนี้ได้แล้ว หลักการที่สาม นะฮะหลักการที่สามพร้อมๆกันในขณะที่คุณ ทำสองสิ่งนั้นเนี่ยนะฮะในขณะที่คุณคุมการระบาดให้ระบบสาธารณสุขรับมือได้และคุณกระตุ้นเศรษฐกิจ นะฮะกระตุ้นกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการที่ไม่มายุ่ง ด้วยการห้ามทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยจนคนต้องไปยืนต่อคิวรับทานจากรัฐเนี่ยนะฮะ หลักการที่สามนั่นนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก และเป็นสิ่งที่สบคทวีสินและ ศูนย์บกพร่องอย่างสูงคือ แล้วมันต้องทำตรงกันข้ามในช่วงแรก ช่วงแรกคุณกระตุ้นให้คนนั้นเขามีความพร้อมในการระมัดระวัง ตอนนี้คุณต้องทำตรงข้ามคุณต้องกระตุ้นให้คนนั้นลดความกลัว เพื่อกลับมาสู่สภาพชีวิตที่มีความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันไว้วางใจนำไปสู่การใช้ชีวิตการจับจ่ายใช้สอยนำไปสู่ความมั่นใจ ที่ว่าในอนาคตเนี่ย คุณภาพชีวิตเราจะมีรายได้เราจะดีเราจะไม่ตกงานและเสร็จแล้วคนเนี่ย มันจะเริ่มอยากใช้เงิน รัฐบาลไม่เคยทำเรื่องนี้เลยแล้วก็นั่งเตือนสติทุกคนทุกวันว่าต่อให้ตัวเลขเหลือศูนย์ก็ยังยังลดกาดไม่ได้ ใครไปบอกให้นายกพูด หรือทวีศิลป์พูดบอกว่าตัวเลขเหลือศูนย์ยังลดกาดไม่ได้ คือตรรกะวิบัติอีกแล้ว คุณบีบให้คนกลัวทุกวัน จนเศรษฐกิจมันพินาศในส่วนหนึ่งเพราะว่าคนเนี่ยหดหัวอยู่ในบ้านเขาไม่จับจ่ายใช้สอย คือเศรษฐกิจมันพังลงไปกับมือรัฐบาลเพราะว่า mismanage วิกฤตนี้ คุณบริหารวิกฤตนี้ คุณต้องมองว่ามันมีโอกาสที่จะพยุงให้กำลังซื้อในประเทศมันมีพอที่จะรักษารายได้ของคนชนชั้นกลางที่เขาเป็นผู้ประกอบการเขาจะได้ไม่ต้อง lay off คนเพราะคนชั้นกลางชนชั้นกลางที่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจพอเขาปลดคนงานพนักงานเนี่ยสมมติเขาทำผับทำบาร์ เขาขายของไม่ได้เขาขายเหล้าไม่ได้ เขาให้พนักงานหยุดงาน แล้วสำหรับพนักงานหยุดงานทำอะไรอะ ไปสักพักเขาก็ต้องไปขอเงินเยียวยาจากรัฐแล้วรัฐเยียวยาเขาได้ไหม ไม่ได้ เพราะแค่เยียวยาแค่นี้ก็ไม่เป็น ของอเมริกาเนี่ยส่งเช็คถึงบ้านเลยยังไม่ทันได้ลงทะเบียนเลยเลย หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ส่งมาแล้ว คือมันคนละระบบแต่ว่าประเด็นก็คือว่าความที่มันคนละระบบเนี่ยคุณก็ควรจะรู้ว่ามันเยียวยาได้ไม่ถึงไหน เพราะว่ามันเป็นระบบ exclusive คือคุณ exclude คนออกไปก่อนแล้วคุณให้เขามาลงทะเบียนแล้วถ้าได้เข้าเข้าเงื่อนไขถึงจะได้ ซึ่งมันเป็นระบบที่ห่วยต้องแก้ คือทั้งหมดนี้มันต้องรื้อเท่านั้นนะฮะแต่บังเอิญผมไม่มีอำนาจรัฐแล้วผมไม่สนใจที่จะมีอำนาจรัฐด้วยเพราะว่า ถ้าถ้าจะไปมีอำนาจรัฐถึงเวลาก็ก็เดี๋ยวโดนศาลรัฐธรรมนูญโดนอะไรมาเล่นงานอีก ก็ก็ช่างมัน ไม่ต้องไปเสียเวลาในการไปตั้งใจลงทุนเพื่อเพื่อรับใช้ประชาชนเพราะถึงเวลาถ้าทำอย่างนั้นก็โดนโดนคนคนนู้นคนนี้หาเรื่องก็ไม่เป็นไร ก็ยังดีมี Facebook นะสื่อสารกับประชาชนได้ ในวันนี้พูดตามตรงนะฮะผมเห็นฝีมือของประสิทธิภาพของรัฐบาลในเรื่องของการเยียวยาด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะ เฮ้ย ให้ผมเป็นนายกดีกว่านี้ไม่รู้กี่เท่า แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องไปเป็นนะฮะ เป็นก็มานั่งโดนคนที่เกลียดด่า นะก็ได้นายกอย่างเงี้ยดีละ นะฮะได้นายกอย่างเงี้ยดีละ ดีที่สุดที่เราจะได้ละ ในโครงสร้างอำนาจปัจจุบัน ไม่ได้อะไรดีกว่านี้หรอก แดดส่องหน้าพระอาทิตย์กำลังจะตก คือพี่น้องประชาชนเดือดร้อนก็อย่างหนึ่งนะ ถ้ามันมาจากโรคระบาด เสร็จแล้วถ้ามันมาจากโรคระบาดเสร็จแล้วเรามีรัฐบาลที่เยียวยาไม่เก่งสอง ไปซ้ำเติมประชาชนด้วย คำสั่งเวรกรรมที่ไปทำให้เขาประกอบอาชีพไม่ได้เรื่องเหล้าเนี่ยนะฮะโทษที คุณไปห้ามขายเพื่ออะไร หมอคนไหนไปบอกคุณแล้วหมอส่วนใหญ่เขาไม่ได้สุดโต่งขนาดสายที่ไปคุมนายก คุณต้องการเว้นระยะห่างระหว่างคนใช่ไหม แล้วคุณไปสั่ง ห้ามขายเหล้าเพื่อให้คนไปรีบไปกักตุนซื้อเหล้าอ่ะ เสร็จแล้วคุณไปว่าเขาอีกว่าเฮ้ยอย่ามากักตุนอย่างนี้ ก็ถ้าคุณไม่สั่งตั้งแต่แรกว่าห้ามขายเหล้าเนี่ยนะฮะ มันจะไม่มีฉากที่คนไปต่อคิวกันแล้วเป็นจุดที่มีโอกาสในการเผยแพร่เชื้อ เช่นเดียวกัน ที่แจกของให้กับประชาชนแจกอาหารฟรีเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ไปปิดกั้นเศรษฐกิจตั้งแต่แรกให้คนมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้เนี่ย คนพอประกอบอาชีพได้เนี่ย เขาก็ไม่ต้องไปแออัดขออาหารจากรัฐขอตังจากรัฐ คุณทำทั้งหมดนี้ขึ้นมากับมือ ไม่ต้องโทษโรคระบาด มันแล้วมันยิ่งโทษไม่ได้เพราะโรคระบาดมันไม่ระบาดแล้ว คราวนี้คนที่ฟังผมฟังไม่ได้สับแล้วจับไปกระเดียดแล้วหาเรื่องด่าผมซึ่งก็มีหนังสือพิมพ์อยู่สัก เล่มหนึ่งมั้งที่ชอบทำอย่างนี้เนี่ยแต่ผมก็ยังเคารพนะเพราะว่าแต่ละท่านที่เป็นบรรณาธิการข่าวในหนังสือพิมพ์ดังๆก็อาวุโสกับผมทั้งนั้นเนี่ย แล้วก็อุตส่าห์ฟังผม หรือดูโพสต์ของผมแล้วก็ไปแชร์ผมขอขอบพระคุณ นะครับไม่ว่าจะเป็น สื่อที่อาจจะ หาเรื่องว่าผมหรืออะไรก็ขอบคุณที่นำเสนอเพราะว่าผมต้องการให้ให้ประชาชนได้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ ประเด็นก็คือว่าถ้าคุณต้องการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลเนี่ยนโยบายขั้นพื้นฐานหลักการเมื่อกี้หลักการข้อที่สามเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเนี่ย มันต้องเชื่อมโยงไปถึงการที่เราตระหนักถึงสิ่งที่ต้องทำพลเมืองเนี่ยเขาไม่โง่และเขาไม่บ้า ที่ไม่มีวินัยก็คงมีบ้างแต่นั่นเป็นส่วนน้อย คือในสังคม แต่ละสังคมในโลกนะฮะผมก็อยู่มาเยอะนะ สังคมไทยเนี่ย พลเมืองเนี่ย มีวินัยนะ มากกว่าพลเมืองในประเทศอื่นมากๆนะอาจจะยกเว้นบางเรื่องนะ คือแน่นอนเรื่องรีไซเคิลอย่างเงี้ยเราสู้ญี่ปุ่นไม่ได้ เราสู้สแกนดิเนเวียไม่ได้ แต่เรื่องว่าเฮ้ยถึงเวลาเนี่ยรัฐแนะนำอย่างนี้เราต้องทำอย่างนี้เนี่ย ให้คนไทยเข้มนะ และนั่นคือเหตุผลหลักกันแหละที่คุมสถานการณ์ได้นะเวลานี้นอกเหนือไปจากปัจจัยด้านภูมิอากาศซึ่งอากาศร้อนชื้นอย่างนี้โรคนี้เนี่ยมันระบาดได้ยากอยู่แล้ว ไม่งั้นในเอเชียในตะวันออกเฉียงใต้ในอินเดียในอย่างเงี้ยมันระบาดหนักกว่านี้อยู่แล้ว นะฮะมันไม่ใช่ความบังเอิญ ผมผมพูดอีกครั้งนะ มันไม่ใช่ความบังเอิญที่เวียดนามเมียนมา ลาวไทยตัวเลขต่ำขนาดนี้ คุณคิดว่าบังเอิญรัฐบาลของ เวียดนามลาวเมียนมาไทยเนี่ย เก่งกว่ารัฐบาลอิตาลีอเมริกา สเปน มันเป็นความบังเอิญหรือเปล่าหรือมันเป็นปัจจัยอื่น ลองคิดทบทวนเรื่องนี้ดูดีๆนะ แฟนคลับพลเอกประยุทธ์แล้วก็คนที่เชียร์รัฐบาลนี้ ที่พยายามที่จะบอกว่าเพราะความเด็ดขาดของบิ๊กตู่ ตัวเลขผู้ติดเชื้อเลยต่ำเฮ้ย ถ้าคุณเอาหลักการนี้คุณแสดงว่าคุณเชื่อว่า เคอร์ฟิวและพรกฉุกเฉินเนี่ย มันปราบไวรัส ไม่ใช่อุณหภูมิไม่ใช่แสงแดดไม่ใช่ ยู วี rays ไม่ใช่การที่ประชาชนมีวินัยในการเว้นระยะห่างระหว่างกัน แต่ว่าต้องมานั่งแออัดเพราะว่านโยบายรัฐบาลที่สั่งมาแบบไม่รู้ผลกระทบ คนเขาเว้นระยะห่างกันอยู่ดีๆเสร็จแล้วคุณมาออกมาตรการ เลื่อนวันหยุด เลื่อนวันหยุดเสร็จแล้วปิดกรุงเทพ คนก็เลยเคลื่อนย้ายกลับต่างจังหวัด อ่ะแล้วรอบนั้นน่ะที่หมอชิดจำได้ไหม คนไปแออัดกันเยอะเพื่อเดินทางกลับต่างจังหวัดแล้วถึงเวลาเกิดอะไรขึ้นมี super spreader ไหมไม่มี คือ สองสามอย่างฮะถ้าเกิดขึ้นเนี่ย ประชาชนถึงจะสามารถหยุดบ่นได้หนึ่ง ทวีสินต้องเบาๆลงหน่อย เห็นมีคนเอาทุเรียนไปให้อาจจะรู้สึกว่าประชาชนรัก คนรักทวีสินก็มีแต่คนที่เอือมแล้วก็มีเยอะ สองบิ๊กตู่ต้องเลิกว่าประชาชนและเสนอไอเดียประหลาดๆอย่างเช่นเปิดห้างแค่สองชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วบิ๊กตู่เองต้องบอกประชาชนว่าสถานการณ์มันเริ่มจะออกจากสภาวะความฉุกเฉินแล้ว อย่าหลอกลวงเขา ผมรู้จักคนเยอะนะฮะที่กลัวรอบนี้ แล้วเขาก็อยู่ในบ้าน แล้วเขาก็สั่งทุกอย่างอ่ะผ่าน Shopee ผ่าน Lazada เพราะว่าเขายังมีเงินเหลืออยู่ แล้วผมเข้าใจด้วยซ้ำไปว่ากลุ่มนี้เวลาเขาเห็นผมเขารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมปลื้มมันมีความคิดที่ไม่เหมือนคนอื่น ปลื้มมันดูอะไร ผมก็ฟังสบคแถลงนะฮะ แล้วเสร็จแล้วผมก็อ่านข่าวในต่างประเทศทุกวันและเสร็จแล้วผมก็อ่านงานวิจัยที่นักวิทยาศาสตร์นะฮะผู้เชี่ยวชาญ โรคระบาด ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับไวรัสนะฮะ expert ด้าน epidemiology epidemiology หรือไวรัสวิทยาเข้าอธิบาย และการแลกข้อมูลกันในโซเชียล media มันนำมาสู่ความที่ตอนนี้มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับอัตราการตายที่แท้จริงของโรคนี้ซึ่งมันไม่ใช่อย่างที่พยายามที่จะกล่าวอ้างกัน นะเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องซึ่งต้องมานั่งลองคิดดูว่าโอเค เมื่อเข้าสู่เฟสที่สองพอเปิดห้างสิบแปด พฤษภาคม แล้วสิ่งอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬาเล่นแบดมินตันในคอร์ตเล่นบาสเกตบอลเล่นฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งควรจะกลับมาหลังวันที่สิบแปดพฤษภาคมเนี่ย การลดความกลัวของประชาชนควรจะเป็น ควรจะเป็นหนึ่งในวาระของศบค และการ finish job ในการเยียวยาเนี่ยคุณต้องทำเรื่องนั้นให้มันคนให้คนเลิกบ่นนะ คนไม่ควรจะต้องมานั่งบ่นเรื่องนี้เพราะว่า ห้าพัน บาทมันน้อยมันไม่ได้มาก สมัยผมเป็นร้อยตรีเนี่ย เงินเดือนเนี่ย หกพัน อยู่ได้ตอนนั้นไหมก็พอได้ แต่ว่าเฮ้ยตอนนี้ ห้าพัน เนี่ย มันเยอะถ้าเริ่มจากศูนย์นะแต่ถ้าเกิดคุณคุณทำงานอยู่ดีๆแล้วคุณจะต้องตกงานเพราะนโยบายรัฐบาลเนี่ย ห้าพัน มันไม่พอโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณต้องดูแลครอบครัว กลับมาที่ประเด็นสุดท้ายที่ผมจะพูดและเป็นประเด็นแรกที่ผมพูดเรื่องของการศึกษา คือมันไม่ต้องมานั่งเสียเวลาอ้างประเทศอื่น แล้วมันไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเปรียบเทียบตัวเลขคุณจะให้ผมเอาตัวเลขประเทศไหนมาเปรียบเทียบเพราะว่าที่ต่ำกว่าไทยมันแทบจะไม่มี คือมันมีอ่ะแต่ว่ามัน มันมีกี่ประเทศที่ต่ำกว่าไทยที่คุณจำชื่อประเทศได้นอกเหนือจากลาว เมียนมาบรูไน เวียดนาม และเสร็จแล้วเรามีพรกฉุกเฉิน เสร็จแล้วเรามี ความที่รัฐบาลพยายามที่จะบอกว่าไม่ต้อง ไม่ต้องลดการ์ดเสร็จแล้วเรามีความพยายามของกระทรวงศึกษาธิการที่ วันๆก็แต่ท่องจำขึ้นใจว่าเดี๋ยวต้องเรียนผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้นจากที่บ้าน มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่สะท้อนถึงวิธีการคิด ที่มันผิดโดย สิ่งที่สั่งสมมา ในเชิงอุดมการณ์ ที่มันโดน expose โดนเปิดโปง โดยวิกฤตรอบนี้ วิกฤตรอบนี้มันมันเปิดโปงปัญหาในระบบราชการ ความคิดของรัฐมนตรีหลายคน นะและวิธีการทำงานวิธีการเยียวยารวมไปถึงตรรกะของของนายกรัฐมนตรีเองในหลายเรื่องซึ่งเกี่ยวกับประชาชน พอมัน expose เสร็จแล้วและเมื่อวิโควิดมันผ่านพ้นไปคราวนี้ ความไม่พอใจของประชาชนต่อ ต่อรัฐบาลมันจะยิ่งสูงขึ้นมันไม่ใช่น้อยลงยกเว้นซะว่าคุณเป็นแฟนคลับรัฐบาลจริงๆแล้วก็ไปเชื่อผิดๆว่าตัวเลขมันลดลงเพราะฝีมือรัฐบาลอะไรเงี้ย อย่างที่ผมเคยบอก สั่งให้ทุกคนนอนอยู่ในบ้านเนี่ย มันเป็นเรื่องง่าย เมื่อคุณอ้างพรกฉุกเฉินแล้วคุณทำให้คนกลัว สิ่งที่ยากก็คือให้คนมีวินัยในการระมัดระวัง มีพฤติกรรมซึ่งมีการเว้นระยะห่างระหว่างกันแต่ว่าไม่กลัว แล้วกล้าใช้เงินต่อกล้าลงทุนต่อ กล้าช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อ นั่นนั่นคือสิ่งที่ยากและนั่นควรจะเป็นโจทย์ของผู้ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีผู้ซึ่งเป็นรัฐบาล สวัสดีครับ